สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาลงท่งลงท่า มาเบิ่ง มาลุ้นเบิ่งยายสิหมานบ่จ้า <laughs> มากับลูกสาวกับตาทองพุ้น กำลังย่าง พากันย่างไปอยู่พุ้นจ้า โอ้ หลัง อันนี้เมื่อวานยายเมื่อย ยายพักผ่อนเนาะพี่น้อง ยายก็ทำธุระมา เนี่ย ยายก็ทำธุระนำ ก็ยายสิบ่ได้มา ถ้าเบิ่งมื้อนี้ ยายมาแล้ว ถ้าเบิ่งลุ้นเบิ่งเด้อจ้า ไป มาติดตามยายเบิ่งเด้อจ้า สิหมานบ่ <laughs> เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ แฟนคลับสุผู้สุคน ไปลุย พุ้นลูกสาวกำลังหาอยู่กับตาทอง เออ เอาไปลุ้นเบิ่งตาทอง มาแล้วติ ป๊าด เจ้าเขามาหาตัวนี้ เขามาหาโป้งหมดเลยเนาะเฒ่าเนาะ ป๊าด ยายมา เขามาหาหมู่วานติ ยายบ่ได้มาตินี่ อ้าว ลุ้นเบิ่งกับตากับยายเบิ่งกับลูกเบิ่งสิเนี่ย หมานบ่จ้า
ย่างมาอยากฮอดเอาโพด
ตัวแรกแหกหมาน เป็นตาอยากหัวได้เนาะพี่น้องเนาะ เปิงหมดเลยพี่น้อง ยายมา เออ เบิ่งในเหือใหม่ เขาก็ยังเปิดพ่อเหือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เอามา เป็นกำลังใจให้ยาย มาลุ้นกับยายเบิ่ง ไอ้บุญ <laughs> น่าอยากหัว เด้พี่น้อง ตัวแรกแหกหมาน ลุ้นเบิ่ง มาเมื่อยกับยายเด้อพี่น้อง <laughs> สิหมานบ่เนาะมื้อนี้พี่น้องเนาะ <laughs> เอาลุยต่อ หมานบ่หมานก็เป็นกำลังใจให้ยายแหน่ เขาหาหมดเนาะพี่น้องเนาะ หม่องใดเขาก็หา หายากมื้อนี้แป้นหมดพี่น้องพุ้น เอาคุบอีหยังเนาะนั่น เออ เอาคุบไม่หยัง <laughs> เอา นานหมานจ่อย เออ มาแล้ว มาอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ ไป
ตัวที่ อู้ ตัวแรก ตัวสอง ตัวสองกำลังเข้า
เออ มา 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 มึงให้ได้กัดเบิ่งมือนี่
นี่เด้อขา
อุ้ย หลงใส่หอดขา <laughs> ผ่าวหลายเนาะพี่น้องเนาะ ไปลุยต่อ นาน ทันอยู่เด้อจ้า นาน หมาน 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 เออ มา ได้สำเร็จเก่านะเฒ่าเนาะ <laughs> มื้อนี้กะเย็นเนาะ มื้อนี้ แม่นบ่เฒ่า ลมนำเนาะ เออ มื้อนี้วันที่เท่าใดเฒ่า
วันที่ 23
วันที่ 23 มา ยายมาหาแต่เช้าเด้อจ้าเด้อ มาหาแล้วลูกสาวก็สิไปธุระเนาะจ้าเนาะ มาส่งยายแล้วก็มาส่งตาทองแล้วก็สิได้ไปหาให้มันหมานแหน่ และได้แต่เช้าแหน่ ลูกก็ได้สิไป ได้ไปทำธุระทางอื่นเนาะจ้าเนาะ แล้วไปขายลอตเตอรี่แหน่ ไปทั่วทีปทั่วแดนแหละเนาะ ต่างคนต่างทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ ว่างก็พามาหา เอ้า พี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้า ไอ้ อย่ามันเต้น มันผืด
นี่พี่น้อง
อ๋อ เบิ่งใกล้ๆ เด้อจ้า นั่น
ตัวใหญ่
จับ นั่น มือ มีตัวตรงเลย
แม่น
ตัวน้อยจอยๆ มันก็มีตัวน้อยตัวจอย ตัวแรก
มันก็คือคนแหละ มีคนจ่อย มีคนผอม
เออ ไป ลุยต่อ
เขียดแล้วก็
เอา มา มา หาใกล้กันเด้อจ้าเด้อ
เขียดแล้วก็
นี่ เต้นยวงมาหม่องนี้นี่ หมาน หมานหยังก็เอานั่นเลยเนาะจ้า หมานเขียดก็เอาเขียด ป๊าด นี่ หมานอีกแล้วจ้า จะได้ตาทอง สู้สู้ <laughs> เด้อจ้าเด้อ
นี่ ไงเขียด
นี่ ไงเขียดเด้อจ้า แม่นบ่เอา
แม่น ตัวใหญ่ๆ เลย
ไง
นี่
นั่น หมานอีกแล้วจ้า เออ หมานมาแล้ว
หมานรัว
หายากเด้อพี่น้องมื้อนี้นี่ เอ้า
แต่ละตัว
หายากกะสู้ เออ มันแห้งแล้งก็มันสิหายากเนาะพี่น้องเนาะ เอา ลุย ไม่หยัง ว่าแต่ไงกบ
เอานี่มา กระปู
เอาแย่แย่เบิ่ง เอา หก หก ทันบ่ นั่น ทันบ่ล่ะ เออ นั่น คันสิหมาน หกซำใดก็ทันเนาะพี่น้อง <laughs> นั่น เออ หมานหมาน ว่าเจ้าสิหมานกบบ่ <laughs> พ้อแต่หม่องก็มีแฮง <laughs> คือสิพ้อนำเรื่อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ทันบ่ นี่ ทันอยู่เด้อจ้าเด้อ หมานอีกแล้วจ้า
นี่
เอา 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 <laughs> เออ หมานหมาน ไป นั่นพี่น้อง พ้อป่นแล้ว พ้อป่นแล้ว
พ้อป่นแล้ว <laughs> เอา เออ ควักพีดแม่
<laughs> ไม่หยัง ไม่หยัง
นี่แม่นบ่นี่
เฮ้ย เฮ้ย
แม่นบ่นี่
ไงกบนะ
โอ้ นึกว่าแต่ตากล้องอยู่พุ้น
<laughs> ให้พี่น้อง
นี่
ป๊าด นี่ไงแท้ๆ เลย เอ้า ลุ้นเบิ่งพี่น้อง ลุ้นเบิ่ง เปิดเบิ่ง
แม่น
ลุ้นเบิ่ง ป๊าด นั่น แม่นอีหลี ป๊าด นี่ อู้ อยู่เลิกเนาะ
อยู่เลิก
นี่ พี่น้องมาแล้ว มาแล้ว
เอาเสียม
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว อู้ มาเอาเสียมมาเบิ่ง อู้ เหี่ยวแตกแล้วเบิ่ง เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เบิ่ง อู้ ยายว่าแต่สิบ่หมานกบ หมานคือเก่าบ่ ออก ออกดีๆ ออกดีๆ พอ พอ นั่น พี่น้อง เอาโอ่งใหญ่ๆ ปาด นี่ มาแล้วจ้า เฮ้ย เดี๋ยวท่านดินเด้อ นี่ โตแรกแหกหมาน เหยี่ยวแตกจากเลย นี่ มาแล้วจ้า มาแล้ว ดีดีดุยดีเด้อ ว่าแต่สิบ่หมาน <laughs> ลูกสาว ลูกสาวมาพ้อว่า ฮึ เพิ่นว่า แม่ แม่ เนี่ย เพิ่นว่า เพิ่นเอิ้น พุ่นเอิ้นคนผิดบัดนี้ เฮ้อ เพิ่นพ้อกบตัวหนึ่ง เพิ่นเอิ้นคนผิด นั่น มาแล้ว โอ้ย เบิ่งเหยี่ยวแตกจากให้หมานอีกแน่เด้อจ้า
ตัวแน่บ่มู บ่นู่นนี่
จักห้าหกโตนี่เก้าดอกมื้อนี้
มันมองมัน
เออ หมาน หมาน นู่น เขามันตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี่มันนู่นขึ้นจมกลม ตัวน้อยมันเปเอดเลดเนาะพี่น้องเนาะ ไงมัน นี่พ้ออีกแล้วเด้อจ้า เขียดมันอยู่ในไงติ
แม่น
นาน นี่ ป๊าด เหยี่ยวแตกจากตัวงามๆ เลยอะ ไป มา หมานบ่ล่ะ <laughs> เบิ่งบรรยากาศเด้อจ้าเด้อ วันนี้กุ้มเด้อจ้า ฝนสิตกบ่พี่น้อง เอา
หมอบอยู่นี่
เอา หมอบอยู่เด้อจ้า เอา เห็นบ่พี่น้อง เอา
เห็นบ่
คูบเบิ่ง
นี่
แม่ตาลายแม่แนมบ่เห็น เพิ่นแนมเห็นอยู่นั่น พ้ออยู่เด้อจ้าเด้อ กบนี่ หมูปู มีปูก็เอาปู เอาทุกอย่าง กินได้เนาะพี่น้อง เอ้ย มันเป็นแบบฝนสิตกเลย มื้อนี้
คือพายุเข้า
นะ กุ้มเลยพี่น้อง
ไหน
เลิกคักวะ
สุดใหม่
เบิ่ง เบิ่ง มันคันมีน้ำแปลว่ามีกบตาทองวะ
บ่มี
เอา บ่มีน้ำ บ่มีเด้อจ้าเด้อ
มีกะปู
มีแต่กะปูบ่ได้ก้น
มันเลิกเบิ่งติล่ะ
เบิ่งติล่ะพี่น้อง เลิกแฮง
โอ้ย นะ
<laughs> สิหมานบ่ล่ะ เอา <laughs> ตาทองยังบ่ทันได้พอโตอยู่ ได้เขียดโตเนาะ ได้เขียดโตเดียว มันตาบอดอยู่ไหนบุตัวหน่อย <laughs> แต่เริ่มแรกพุ่น
แล้วอีโจ แล้วอีหมานถ่ายคลิป
เออ เอา มีแต่ตัวมองออก มีแต่ตัวใหญ่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ
เอา เพาะหลัง
โอ้ย
นั่น โอ้ย
โอ้ย เอา ลุยต่อ โอ้ แล้วมันอยู่ออกยังไง เฮ้ย โอ้ย ยังไงบักใหญ่เลยพี่น้อง ทันบ่เนาะ เอา ทางพุ่น ทางพี่ไงบ่ นั่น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  เห็นบ่ แม่นบ่
แม่นบ่แม่
โอ้ย โตบักใหญ่มาเลย ว่ายายเอาบ่ทันเลยนี่ โอ้ย เต้นไป เอ้า นี่คุ้มจนได้เนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เห็นบ่ โตบักใหญ่มาเลย มันอยู่ในไง หมานหมาน แล้วก็เป็นของเฮาคือเก่านาน
ได้แล้วครึ่งโลพอป่น
บ่ ได้พอป่นอยู่ บ่ถึงครึ่งดอก ขีดหนึ่งบ่ เดี๋ยวจักหน่อยมันสิได้หลายแหละ เทื่อสิจบคลิป <laughs> ได้มาแต่ทางไหน
อุ้ย ใหญ่มาแต่ทางพู้นน้องหนึ่ง
หาไก่
หาไก่กันเด้อ
ถือมา ถือมาโชว์ข่อยเลยนะ
ถือแลนมาหายายโชว์
ไปใส่คุ หมานหมานดีละจ้า
ใกล้เด้อพี่น้อง
เออ ต่างคนต่างหาไก่กันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ จังลูก
เจ้ยเจ้ยเจ้ย
นั่น นี่ ป๊าด ตัวนี้
นี่พี่น้อง
เออ
ขาว ท้องขาว
ไป หมาน
ขาวคือเสียบเถอะวะ
เบิ่งกะทัน จะคูบกันอยู่ใกล้เอาแท้ มัดกบเด้อเฒ่าเอ้ย คนอยู่แต่หม่องแจ้นั่น ยายพักผ่อนก่อน ลงน้ำก่อนจ้า พออีกก็เด้อจ้า ป๊าด โตใหญ่โตงาม ขาวชั่วหน้าเจี๊ยะ
พี่น้อง
เขาก็มาหาคือกันบ่เนาะพี่น้องเนาะ หลายคัก ไป ต่างคนต่างหาเนาะพี่น้อง อากาศดีเนาะเฒ่าเนาะ บ่ฮ้อนเนาะ แต่เหงื่อแตก <laughs> นั่นคุบเลย นั่น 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 เห็นบ่ ปึ๊บ ปึ๊บ ทันบ่ ทันบ่ นั่น นี่ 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 เออ มันออกจากไงนี่เด้อจ้าเด้อ <laughs> หาจนตัวแตกตัวแตก หาจนลมเข้าท้องเนาะพี่น้องเนาะ นี่มันติดออกมาหนึ่งนี่
เอาไม้มาใส่ละมัน
นี่แหละมีแท้ คันบ่มีเสเตะอุบเลยเฒ่า ลุยกันมา อากาศดี พี่น้องลูกหลานก็มาเต็มมายะ <laughs> อยู่ กำลังลงมาคือกันติค่ะ <laughs> มาหาเขาจะ <laughs> นั่นเห็นบ่
โย น้องโย
เอาหา นั่น เอาเบิ่ง ยกขึ้นเบิ่ง นั่น
โอ้ ได้กบตัวหนึ่ง
<laughs> หมานหมานกำลังลุยกัน คุบลูก เอา อะไรคือบ่ลัดซอยวะ นั่น เออ หมานหมานหมาน ตัวใหญ่ๆ เนาะ เออ
ก็หัวเว้ย
น้อง พ้ออีกแล้วจ้า อยู่ในฮูกะปูนะเฒ่า นั่น หมานหมานหมาน หายเฒ่า เบิ่งใกล้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ ฮะ โอ้ย เฮากะปูออกมาโซ่ หายเบิ่งเฒ่าบัดนี้
เดี๋ยวจะเอากบสู้
เออ เบิ่งใกล้ๆ เด้อจ้าเด้อ หาย
น่า
นั่น ปาด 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 โตบักใหญ่เลยพี่น้อง
ได้หลาย
เลยพี่น้อง ปาด ปาด เออ จับบ่ลูก จับบ่
หาจับบ่
เออ ถือขนมไป จะเอาไปใส่ <laughs> หมาน หมาน เออ กำลังลุยกัน แซวเลยบ่พี่น้องเอ้ย บัดนี้มา มา มา มาลุยซอยกัน เด้อ อันมาน่ะตินั่น นั่น ยายวอนก็มาอีกแล้ว หลานวอนก็มา เออ หาว กลนกลน ฮูนี่
สงสัย
ลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้อง ตาทองว่าสงสัย เอา
โอ้โห เหยียบ
น่า นี่ บอกว่าลุ้นเบิ่ง สองโตอีกแล้วจ้า สามเนี่ยนะเฒ่า ปาด นี่ เห็นบ่ ขันสิหมาน อยู่ในฮูกะปูคือเก่า พี่น้อง ยายบอกว่าแล้ว นี่ <laughs> อิ้ว นั่น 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 เห็นบ่ บอกว่าลุ้นเบิ่งฮูนี่ ฮูนี่ก็แม่นอีหลีเนาะ อ่ะ เฒ่า อ่ะ นี่ เฒ่า นี่ของข่อยได้มา เออ ตัวสอง สามตัวแล้ว นั่น เออ สิไปหาเรื่อยๆ นั่น หมาน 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 ได้ อันนี้แหละกะปูขึ้นไป <laughs> ตาทองได้ในฮูกะปูสองตัวแล้วตินะเฒ่าเนาะ หมาน หมาน ไปหางานได้เฒ่า งานนี่มื้อละ เปิ้งมื้อละพี่น้องเอ้ย ลุ้นเบิ่งอีกเบิ่ง ตาทอง
ของมันบ่
บ่ลึกนะ เออ เอา ให้มันหมานแน่เด้อ ฮูนี่
คันน้ำมันออกเขา
ตัวนี้น้ำออกบ่เฒ่า บ่นะ บ่ก็มีปูก็เอาปู
น้ำเก่ามันก็
นั่น ได้ปูเนาะพี่น้อง
มันหนุนปูขึ้นมาบ่
นั่น
นั่น มันหนุนปู
อีหลี
น้ำปูอีหลีบ่
โอ้ย คนละว่าแต่คนพ่อกบเชือก โอ้ย ตกใจหมด <laughs> กะปูติเฒ่า หนีบ่มือติ คุณแม่จ๋า กะปูน้อยหนีบมือว่าซั่น <laughs> เอาปู <laughs> เป็นจะได้เฒ่า
น้ำกบเก่า
น้ำกบ มีปูเอาปู มีบ่ละกบ นั่น มีปู ให้เบิ่งปู ให้เบิ่งปูแม่คือปู
โอ้ น้ำ เออ ปูแม่ อีหลี หม่องนั้นเขาก็ยัง
ปูแม่ ปูแม่งามๆ ปูขัง
ปูขัง หมายถึงปูขังจังได๋
นี่แหละ มันแหละ <laughs> เฮ้ย แม่เห็นบ่ไงมันออกไปจ่อย มีหยังเฒ่า มีหยังเฒ่า ไป เจ้าพ่อโตมันบ่บัดนี้ ไห้ <laughs> ไห้พี่น้อง ไห้ ไห้เบิ่งไกลๆ เด้อ
มาจับก็มาจับเถอะ
จับเอาเองเฒ่า ไผสิมาจับ ต่างคนต่างเมื่อย คันพ้อแล้วก็จับเลยเนาะพี่น้องเนาะ
มา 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 พี่น้อง มา
เอ้า
มา
ไห้ พี่น้อง ไงมันตาทองเพิ่นเมื่อยหลาย หาเพิ่นเมื่อยหลาย ไผสิมาจับก็มาจับเถอะเพิ่นว่า
นั่งพับเพียบ
อุ้ย ข่อยบ่ได้จับแน่เฒ่า ข่อยให้ข่อยจับนี่ล่ะ
เอาที่ล่ะ
เอ้า เออ คนพ้อก็คนจับเลยนะเฒ่า ป๊าด พี่น้อง นี่มันไงนี่ มาแล้วจ้า มาอีกแล้วจ้า
นั่น เอา พี่น้อง
จับเฒ่าจับ
จับแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้
<laughs> อยากกดแต่ตาทอง พอไงมันกบก็เมื่อย โอ้
ย คือลายงามแต่พี่น้อง
ย พี่น้อง นี่ โตที่สี่คือโตที่ห้าละเฒ่า โตที่สี่ตามมา ป๊าด อยู่ในไง
เลยพี่น้อง
ให้เบิ่งลิ้นมึง
การมาถาม
ว่าแต่สิได้ก้อยลิ้นมันเมื่อยหลาย เอา สู้
ไม่ใช่เด้อ
เออ เหนียวแตกจากเลย เอาเฒ่า เอา เออ ว่าแต่สิบ่หมานก็หมาน คือยกขึ้นเฒ่า ป๊าด
หมานคือเก่า
ป๊าด นี่เบิ่งติล่ะพี่น้อง เบิ่งเฒ่า เอ้ย หมาน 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 ยิ้มก่อนเวลาจะลำ ยิ้มนิด <laughs> เต้นบ่ออกเลย โอ้ ขนาดมื้อนี้บรรยากาศดี ตาทองเอ้ย
หาตัวเปิ้งหมด
ผลงานของยายกับตา กับลูกสาวเบิ่ง เปิ้งหมดเลยพี่น้องเอ้ย เออ กดสิลิ้นสิติดหมดงานเลยเด้พี่น้องนี่ ได้สี่โตเนาะเฒ่าเนาะ หมดงาน
สี่คือห้า
จักแล้ว <laughs> เออ ปึ๊บ เอา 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 ไป หาย <laughs> หมูเนี่ย เออ เออ ข้อยสิฮู้ติเฒ่า ข้อยก็บ่ได้แนม นั่นเด้อ คันสิเป็นของเฮาก็เต้นไปหาคือเก่า เนาะเฒ่า
ออกจากตู้รีบโหลด
เออ หมาน หมาน
ซองอยู่
เอา นั่น จะได้เฒ่า กะปูด้วยจ้า มันบ่เป็นหนามตาทองว่ะ มีปูเอาปู
มันเป็นหนามแต่
ขนาดให้จับกะปูซื่อๆ ก็หนี ไปเฒ่าไป จ้า เมื่อยแล้ว อย่าหักโหมหลาย ไป ไป ไปเฮือนเฮา ไป แหน่ ยังหาอยู่เนาะจ้าเนาะ ตาทองยังลุยอยู่ ได้พอได้กินได้อยากก็เอาเฒ่าเอ้ย จะคอยมาหาใหม่ มื้อใหม่ <laughs> นี่ดีค่ะ <laughs> พี่น้อง มาเบิ่งเบิ่ง พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเบิ่งเด้อ ใกล้ๆ นั่น เห็นบ่ นี่ ป๊าด กะปูกบก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ โอ้ ขึ้นมานำ
ยังกะปูตก กะปู
นี่
ปูน้อยหนีบมือ
อ๋อ เห็นบ่พี่น้อง
กะปูก็ได้
ปูก็ได้ กบก็ได้เนาะจ้าเนาะ เออ
เขียดก็ได้
เออ มาหากะได้ซุผู้ ได้อยู่ซุมื้ออยู่เนาะจ้าเนาะ เออ ยายกะสิจบคลิปเด้อจ้าเด้อ สิจบคลิปมาหากบหาเขียดไว้เพียงแค่นี้ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอด สวัสดีจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า ไป
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บ
จุ๊บๆ สวัสดีจ้า จะคอยไปหาใหม่เนาะจ้าเนาะ มื้อใหม่ จะไปหาหม่องใดดอก หม่องนี้เปิ้งหมดแล้วเนาะพี่น้องๆ
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ